เฮ้ย โดนอีกแล้วทุกคน เปิดเกมมาคือ โดนปล้นได้ไงวะ เรายังไม่ได้ทันไปปล้นบ้านคนอื่นเลยนะรอบนี้ โดนปล้นสองรอบเลยครับ สองรอบติดเลยนะ ก็ อ่ะเดี๋ยวก่อน ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และนี่คือเกม Last Day on Earth Survival นะครับ ก็ วันก่อนคืนก่อนนะผมไปฟาร์มของมานะ ตรงนี้พังอีกแล้ว เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์บ้านก่อนนะ แป๊บหนึ่ง <laughs> อะไรกันเนี่ย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนที่แบบไปปล้นบ้านมาแล้วโดนปล้นกลับสองรอบติดครับ แต่จะเป็นบ้านเดิมของคลิปที่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยว มาว่ากันอีกทีนะ ของมัน อะไรกันครับเนี่ย โอเคทุกคน จัดการเรียบร้อยแล้วครับโดนไปสี่จุดเหมือนเดิมเลยนะ อันนี้ผมจัดการ quest ไว้เกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ไปสู้กับ แม่มดนะที่ป่าติดเชื้อเดี๋ยวว่ากัน แล้วก็ต่อไปก็จะไปเก็บปืนนะครับ เพื่อจะไปลงขนส่งนะ บังเกอร์บราโวก็จะหมดวันนี้แล้ว เออเดี๋ยว ยังไงดีวะ ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้นะครับผมจะไปลุยบังเกอร์ บราโวนะครับถ้าไม่ตายเยอะก็จะอัดคลิปมาให้ดูแต่ถ้าตายเยอะ ตายเกินสองรอบก็ ข้ามมันไปเลยนะ บ้านที่มาปล้นเราครับชื่อ เอ็ม ทรี จี โฟร์ Icon นะครับ เฮ้ยบ้านนี้ไม่เคย ยังไม่เคยเจอนะเราอะ เออมา ขอดูก่อนนะแป๊บนึง โอเคเรียบร้อยดูแล้วดูมาแล้วทุกคนก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ทีนี้ มันมีจุดหนึ่งที่ผมอยากได้นั่นก็คือกระป๋องสี บ้านนี้มีกระป๋องสีนะทุกคน เหมือนบ้านครั้งก่อนที่ผมเคยปล้นนะ เอ่อ อยู่ตรงไหนนะ คือไอ้ตรงทางที่เขา ผมก็ดูแค่ครั้งเดียวจำไม่ได้ด้วย เอาเครื่อง generator กับรถมอเตอร์ไซค์ก่อนดีกว่านะครับ อย่างน้อยๆนะรอบนี้เราก็ยังมีเครื่อง generator กลับบ้านนะแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมผมไม่รู้ว่าจะเอาเครื่อง generator ไปใช้ที่ไหนแล้วอะ เฮ้ย ไม่ได้ลบพี่เขาไม่ได้ <laughs> ไปกดลบพี่เขาได้ไงอ่า มีน้ำมันไหม อ่า มีชุดด้วยครับ น้ำมันเยอะมาก ดีเลยนะ ผมจะได้เอาไว้ฟาร์มนะครับ เวลาที่พลังงานหมดแล้ว หมอพลังจิตไม่ให้กินหญ้านะ ก็จะเอาน้ำมันจากจุดนี้นี่แหละนะครับ คือ ผมไปดูคลิปหนึ่ง เขาเหมือนกับใช้โปรหรือใช้ mod เนี่ยแหละในการเล่นนะครับ แล้วเขาก็เปิด map ทั้ง map เลยนะ คือปัญหาผม ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคือ ผมจะเริ่มจากตรงไหนดี <laughs> เฮ้ย ตรงนี้มีปืน โอ้โห เราไม่ได้เอาปืนมาครับ งั้นเราระเบิดตรงนี้แล้วกัน ปุ๊ อ้าว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวที่ดูมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ <laughs> ปกติตรงนี้มันทางโล่งไม่ใช่เหรอ โอ้โห เอาแต่มีกล่อง เนี่ยผมว่าผมเท่าที่ผมดูนะ มัน มันจะตรงไปตรงเนี้ยอีกประมาณสี่ถึงห้าครับ ห้ากำแพงแล้วมันจะมี กล่องหนึ่งที่มันแจก กระป๋องสีแล้วก็ skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วมันก็มีกล่องตรงไหนผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันแจกปืน ปืนสามกระบอกหรือสี่กระบอกเนี่ย แต่ผมอยากได้ skin รถมอเตอร์ไซค์มากกว่ากับกระป๋องสี ปืนไม่ได้ไม่เป็นไรเอากระป๋องสีไว้แต่ง <laughs> แต่งรถก่อนนะ คือแบบ สัปดาห์หนึ่งไม่ซ้ำใช้รถไม่ซ้ำกันนะ เป็นความติสของผมนิดนึงนะครับ อ่ะ อย่างน้อยๆถ้าไม่ได้ของกลับไปก็ยังได้แครอทกลับไปนะ เผื่อ อีเวนต์ตามกระต่ายอีสเตอร์บันนี่ไปเนี่ย จะใช้แครอทนะครับ นี่ล่าสุดในเพจหลักของเกม Last Day on Earth เขาลง ปก อ่า เขาเรียกว่าอะไร ลงเกี่ยวกับอีเวนต์นี้แล้วนะ เป็นรูป อ่า เคาะ ตู้แครอทครับ ซึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวอะไรไหม และผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ปีที่แล้วเนี่ย ในเกมนี้เขามีอีเวนต์นี้หรือเปล่านะครับ หรือถ้าใครเคยเห็นพิมพ์บอกได้นะ แต่ผมอะ กลับมาเล่นอีกทีตอนช่วงสิงหาคมปีที่แล้วไง ก็เลยไม่รู้ว่ามันเคยมีหรือเปล่านะครับ ของตรงนี้มันเป็นของที่พังแล้วนะ หรือเราจะสร้างบ้านแบบนี้ดีทุกคน เอาแบบว่า สร้างประตู ทุกช่องเลยอะเป็นประตูไม้อะรับรองโดนปล้นยากมากแน่ๆนะ ไอ้ตรงนี้ขวานเยอะดีว่ะ แต่เป็นขวานที่แบบ ทำไมขวานมันเกรดเท่ากันทุกอันเลยวะ อันนี้ไม่ใช่ขวานผมนะทุกคน เก็บได้จากกล่องเมื่อกี้ครับ เอิร์ธ เอ๊ะ ตรงนี้หรือเปล่าวะ ตรงนี้หรือเปล่า หรือตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันงง คือบ้านส่วนใหญ่เขาทำประมาณนี้เลยอะ แล้วผมจำล็อกไม่ได้ จำบล็อกมันไม่ได้นะ อ้าว ซอมบี้มาอีกอะ แล้วของที่เขาปล้นเราไปอยู่โซนไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าบ้านเนี่ยกล่องเยอะนะครับ มัน มันหายากมากๆเลยนะ ถ้าเราปัดจอทิ้งแล้วเรากลับมาใหม่มันจะเริ่มต้นใหม่ไหม <laughs> คือถ้าเราทำบั๊กย้อนเวลาเนี่ย เราต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องแล้วก็ล็อกอิน account เดียวกันนะครับ มันสามารถย้อนเวลาได้ ผมก็มีสองเครื่องแหละ แต่อีกเครื่องหนึ่งผมเล่น ผมเล่นอีก account หนึ่งไง อืม หรือกล่องนี้ กล่องนี้หรือเปล่า สีแดงเชียว ไม่ใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นอาวุธก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ อย่างน้อยๆได้อาวุธกลับบ้านก็ยังดี คือน็อต ไอ้ทรานซิสเตอร์อะไรพวกเนี้ยเรามีเต็มแล้วนะ เพราะว่าผมอะไปฟาร์มบ่อยนะครับ หลังจากที่ทำคลิปเสร็จอะ บางทีหมอพลังจิตโผล่มาพอดีผมก็ใช้ buff หมอพลังจิตในการฟื้นพลังงานนะ หรือไม่ก็ดูโฆษณาเอานะครับ เพื่อไปฟาร์มตามที่ต่างๆ เฮ้ย เอาของที่เราน่าจะต้องใช้นะครับ นี่ล่าสุดผมว่าจะทำบ้านใหม่อีกรอบหนึ่งทุกคน คือจะเอากำแพงไม้ไปเหมือนกับวางหลอกไว้ด้วยอะ ถ้าสังเกตนะครับ บ้านผมอะผมทำเป็นบ้านใหญ่เลยใช่ไหม ถ้าผมต้องทำกำแพงเลเวลสี่อะ ก็คือกำแพงเหล็กอะ ผมต้องหาเหล็กเท่าไหร่ หาแร่เท่าไหร่นะ หาไอ้อลูมิเนียมเท่าไหร่ โอ้โห มันน่าจะนานมากๆอะทุกคน บางทีเราอาจจะต้องสร้างห้องหลอกไว้กัน อ่า กันนักจู่โจมนะครับ เพราะว่ารอบนี้เราโดนปล้นถึงสองรอบเลยนะ แต่ถ้าเราไม่อยากโดนปล้นก็คือเราก็ไม่ต้องไปปล้นคนอื่นเขาแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม แต่ถ้าเราไม่ไปปล้น ก็คือไม่ค่อยเราก็จะไม่เจอของแบบนี้ เออเอ้ย เอ้า บิ๊กวันมาโห ยังไม่ทันได้กระป๋องสีเลย ฟันไม่เข้าด้วยว่ะ ของก็ไม่ได้คืน เซ็งเป็ด โอเค ทุกคน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมกลับเอาของไปเก็บแล้วก็เนี่ย มาที่นี่ใหม่ครับ มาที่ยอดแหลมหินปูนนะ ตอนแรกว่าจะไป อ่า สู้กับแม่มดนะครับ แต่รู้สึกว่าผมมาฟาร์มของก่อนดีกว่า เราไม่จำเป็นต้องรีบไปปล้นบ้านคนอื่นก็ได้นะ ไม่แน่เราอาจจะโดนปล้นอีกรอบก็ได้ <laughs> นะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอีเวนต์ไอ้นั่นนี่ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นอีเวนต์ที่เขาสู้กันหรือว่าเป็นซัม เป็นอีเวนต์ที่เขาจับเพื่อนมา จับผู้รอดชีวิตมาหรือเปล่า ขอหาปืนสักกระบอกได้ไหม ปืน เอ เค นี่แหละ คือผมมาฟาร์มไง ไม่คิดว่าจะเจออีเวนต์แบบนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้พกปืนมา อ่ะ โอเค แต่เมื่อกี้มันมีวงเขียวๆอยู่ในเรดาร์ ผมว่าน่าจะเป็น อ่า ไม่ได้ทะเลาะกันครับ แต่ว่าเป็นอีเวนท์ที่จับผู้รอดชีวิตมานะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเรานะ <laughs> แต่ถ้าเราแตะสองคนนี้เมื่อไหร่เนี่ยโดนแน่ๆ แต่เราก็อยาก ไม่เท่าเทียมอะทุกคนดูดิผู้ชายใส่เสื้อผ้าเต็มอะแล้วผู้หญิงไม่มีเสื้อผ้าใส่ นะ ทำไมมัน เอ้า โอเคครับ คือจริงๆผมเจออีเวนต์นี้บ่อยนะ ตายบ้างชนะบ้างก็ว่ากันไปนะครับ แต่รอบนี้เราต้องชนะนะ เพราะว่าเราอัดคลิป แล้วอย่างน้อยๆเราก็ถ้าถ้าชนะบอสนะครับ ไอตัวผู้นำของมันนะ เราจะได้ชุดมันด้วยนะ แล้วก็ได้ไอดาบที่มันตีอยู่นะ แต่ต้องฮิวเลือดให้ทันนะครับ นี่ขนาดปืน เอ เค เนี่ย โอเค ได้ชุดใหม่ใส่แล้วเว้ย จริงๆชุดนี้เหมือนเราได้มาจากอีเวนต์หมู่บ้านฮิสเตลิสนะครับ ช่วงหิมะ เทปะล่ะ ดูชุดดิ เหมือนกอริลล่าใส่ เหมือนหุ่นยนต์กอริลล่า เออ อ่ะ เดี๋ยวไปช่วยคนอื่นก่อนไหม เฮ้ย ตรงนี้ของเราเต็มว่ะ เราต้องลบของออกถึงจะค้นได้ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่ผมเคยเจอไส้กรองจากตรงนี้นะ ตรงที่ขุดหลุมเนี่ย ก็เดี๋ยววันนี้จะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้รถ เอ ที วี ผมถึงไหนแล้วนะ ไปเลยน้องผู้หญิง นายอีกคนนึง ทำไมนายไม่หาเสื้อผ้าให้น้องผู้หญิงเขาใส่บ้างนะ แม่จะโว้ยทำไมมีคุณ ฉันคงตายไปแล้ว พวกนักสู้ซ่อนของทุกอย่างไว้ที่หลัง หลังแคมป์แห่งนี้ล่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูครับ เอาจริงๆวันนี้ผมฟาร์มเยอะมากเลยนะ <laughs> เฮ้ย แต่ว่ามันเป็นปืนไรเฟิลนะ ซึ่งเป็นปืนที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรง ปกติปืนไรเฟิลแรงไหม เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังครับว่าเขาทิ้งอะไรให้ เขาเก็บอะไรไว้ดีกว่าเออ เดี๋ยวบอกทุกคนก่อนนะว่าคลิปนี้นะครับเป็นการอัดคลิปที่สลับไปสลับมานะผม จำไม่ได้ว่าผมอัดช่วงไหนไว้บ้างนะครับแต่ว่าจะเอามารวมกันนะ โอเค มันมีเหตุผลทุกคน มันมีเหตุผลว่าทำไมถึงถึงต้องอัดข้ามไปข้ามมานะครับ เหตุผลก็คือถ้าสมมติคลิปที่แล้วผมเอาคลิปนี้ไปรวมด้วยเนี่ยเวลาทำชื่อคลิปอะ ปล้นบ้านชื่อมันจะซ้อนกันสองชื่อถูกไหม แล้วเวลา search หามันก็จะงงๆหน่อยดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแยกคลิปนี้นะครับ มาไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วก็ เอาอะไรไปใส่อันนู้นไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว <laughs> นะ แต่มันก็สามารถดูได้ลื่นๆอยู่นะโอเค เพราะว่าตอนนี้เราเลเวลเต็มแล้วไงเห็นไหมสองร้อยเก้ามันก็เลย สามารถตัดข้ามไปมาได้แหละเพราะว่าไอ้เกรดพลังไอ้เกรด เอ็กซ์ พี อ่ะมันเต็มไปแล้วไงมันไม่ได้แบบ เดี๋ยวผมมาอ้าวทำไมเกรดชีวิตลดไอ้เกรด เกรดของ เอ็กซ์ พี มันลดหายไปพี่อะไรเงี้ยนะ ของเต็มอะต้องเอาออกหน่อย คือผมตอนแรกอะผมมองข้ามไอ้หลุมพวกนี้ไป เยอะมากเลยนะ เพราะคิดว่ายังไงบางทีมันก็ได้ของซ้ำๆเนี่ยเห็นไหมได้ตั้งส่วนประกอบโลหะ คือของมันดีนะทุกคนบางทีก็ได้บอร์ดมั่งบางทีก็ได้ไส้กรองอย่างเงี้ยยังได้เลยนะ โอเคทุกคนตอนนี้ ผมเอาของมาแลกกับดีลเลอร์โจนะเผื่อได้ปืนครับ มีคนถามมาเหมือนกันว่าทำไมเอ่อปืนเอาที่ไหนได้บ้างนะ ดีลเลอร์โจก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ ให้เราลุ้นปืนนะ อ่ารอบนี้ไม่ได้ปืน <laughs> ไม่เป็นไร ของดีที่ผมที่เอ่อของดีที่สุดที่ผมเคยได้กับดีลเลอร์โจก็คือปืน เอ เค นะครับ แล้วแลกกับเขาเนี่ย คือได้ เอ็กซ์ พี เต็มเลยนะ โอเคทุกคนพอดีคุณเหมียวเหงาขอมานะครับ อันนี้ตามความเข้าใจของผมนะ เกี่ยวกับเรื่องของ พิมพ์เขียว เออ ก็ทุกคนดูนะครับ มันมีสามสีใช่ไหม คือสีเงิน สีม่วง แล้วก็สี น้ำเงินนะครับ สีเงินธรรมดาหรือสีเทาเนี่ย มันก็คือพิมพ์เขียวทั่วไปนะ หาได้ง่าย เออ สีน้ำเงินก็คือ พิมพ์เขียวที่หายากนะ ก็จะเปอร์เซ็นต์ drop จะน้อยหน่อย แล้วก็สีม่วงก็คือพิมพ์เขียวหายากมากๆนะครับ อันนี้หายากนะครับ แล้วเป็นพิมพ์เขียวที่ดีมากๆนะ บางทีมี มีทักษะพิเศษด้วยนะครับ เวลาเราใช้ก็กดตรงนี้ครับ กดที่พิมพ์เขียวเนี่ย ถ้าอันไหนซ้ำมันก็จะกดใช้ไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม ผมมีเกือบหมดแล้ว <laughs> มันใช้ไม่ได้เราก็สามารถเก็บไปแลกกับ กับใครวะ กับโต๊ะช่างที่บังเกอร์อัลฟาได้นะ โดยที่แต้ม ของพิมพ์เขียวแต่ละชนิดเนี่ยจะ ไม่เท่ากันนะครับ สี เงินเนี่ยจะน้อยหน่อยนะ สีม่วงก็จะ มากสุดนะครับ สีเงินก็จะกลางๆนะ อันนี้ไม่ซ้ำครับ แต่ซ้ำก็เยอะมากเลยเห็นไหมทุกคน คือถ้าเราสู้สังเวียนนะนะ มันก็ดีตรงที่เนี่ยครับ มันแจก สมุด อ่า สมุดรวมแผ่นปริ้นนะนะ แผ่นพิมพ์เขียวเนี่ย ช่วงนั้นผมบ้าลงมากเลยก็เลย เออ เสียปืนไปเยอะอย่างที่บอกครับ แต่มันก็คุ้ม ค่ากับผมช่วงแรกๆนะ เพราะว่าช่วงนั้นนะผมไม่ไม่มี พิมพ์เขียวแต่งปืนเท่าไหร่เลยนะ พอตอนนี้ผมเริ่มมีเกือบจะครบทุกอันยกเว้นไอ้ปืนอันสุดท้ายอะปืนอะไรไม่รู้อะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังคราฟไม่ได้ด้วยนะ ปืนที่มัน ยาวๆหน่อยผมเรียกผมเรียกชื่อไม่ถูก หลังจากปืน วี เอส เอส นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำกำแพงตรงนี้อีกหน่อยนะทุกคนเป็นกำแพงไม้นะครับเอาไว้กันปล้น แล้วเดี๋ยวฟาร์มลำห้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกัน พอดีมีน้องคนนึงขอมานะ แต่ว่าเป็นการลงแบบสไตล์ทุลักทุเลแบบผมนะ <laughs> คือจริงๆอ่ะผมลงไว้เยอะมากนะครับสามารถดูย้อนหลังได้เลยเพราะว่า ลงไปบ่อยเหมือนกันเออ แต่ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะแต่ว่าผมผมว่าพรุ่งนี้แหละผมจะลงนะครับ อาจจะไปสู้กับแม่มดก่อนแล้วก็ ไปปล้นบ้านแล้วก็ไปฟาร์มลำห้วย ในคลิปเดียวกันเลยนะ เฮ้ยอะไรอะ เอ้า <laughs> โหแล้วพิมพ์เขียวหายากหมดเลยนะให้ผมไปได้กระบอกนี้มาจากไหนวะ จากอีเวนต์อะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วมันแจกพิมพ์เขียวหายากนะครับ คงต้องกลับไปย้อนดูนะทุกคนผมจำไม่ได้จริงๆเนี่ยพิมพ์เขียวดัดแปลงอาวุธอันเนี้ยครับ เนี่ยเห็นไหมเปิดมาเจอหายากหมดเลยอะ เอ้าไม่หายากแล้ว <laughs> นึกว่าหายากหมดเลย โหแต่ มีหมดแล้วครับเห็นไหม แล้วช่วงนั้นผมขยัน หาของด้วยแหละมันก็เลยเติมเขาเรียกว่าอะไรนะ เติมส่วนประกอบอะครับของอุปกรณ์ที่จะใช้อัปเดตอาวุธอะ ไปเยอะเหมือนกันนะ รู้อย่างนี้ อัพแต่ของที่มันหายากดีกว่า <laughs> มันก็เปลืองอะเอาจริงมันก็เปลืองอะแล้วเรา เราไม่ได้ใช้ทุกอันถูกไหมถ้าเราอัปเกรดเฉพาะอันที่หายากมันก็จะประหยัดหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเติมรถ เอ ที วี กันทุกคน แบตเตอรี่สองครับ เดี๋ยวดูในกระเป๋าวิเศษก่อนว่ามันมีอะไรที่มันเติมรถ เอ ที วี ได้บ้างนะ คาร์บอนคอมโพสิต อ่าเต็มแล้วหนึ่งช่องครับ ก็เหลือถังแก๊สแดงไส้กรอง เฟืองเกียร์กระปุกแล้วก็แบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่มีกี่ลูกไม่รู้นะเดี๋ยวดูในนี้ก่อนนะครับ อ่า เฟืองสองอันมา ไส้กรองห้าครับ ต้นซากุระยังไม่ได้ปลูกเลย เอ่อ เฮ้ยแต่ปืนปืนในนี้เราก็มีเยอะเหมือนกันนะ โมโนทอปอะระเบิดขวดครับไม่ได้ใช้เลย น้องหมาไซบีเรียน เนี่ยส่วนใหญ่ในกระเป๋าเนี่ยผมได้มาจากอีเวนต์หรือไม่ก็กล่องฤดูกาลนะทุกคน มีพิมพ์มีการ์ดตำรวจสีเขียวด้วยนะ รู้อย่างนี้ใช้เปิดตอนอีเวนต์ครั้งที่แล้วดีกว่า อ่ะก็ ของประมาณนี้นะครับทุกคนขาดห้าอย่างนะ ไส้กรอกน่าจะหาง่ายอยู่เดี๋ยว ต้องไปที่ไหนอีก เห็นไหมมันมีหลายอย่างให้ทำมากๆทุกคน โอเคครับตอนนี้ผมออกมาฟาร์มที่ป่าเหลืองนะ จริงๆแล้วผมไปฟาร์มที่ป่าเหลืองแล้วก็ ฟาร์มที่ป่าเขียวนะครับวนไป เออ ทุกคนจริงๆอันนี้ผมฟาร์มมาแล้วสองวันนะ ไม่ใช่สองวันดิ วันหนึ่งเออ มันจะเบอร์คลิปนิดนึงครับ เพราะว่าดูจากข้างบนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือเป็นคะแนนเสบียง มันเป็นคะแนนเสบียงครับ ซึ่ง ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นี่คือมันเต็มนะ ก็คือจะได้ของที่ดีที่สุดในกิจกรรม เสบียงนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้อะไรต้องรอมันรีแป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะ ห้องแลบยูเนซิส โอเคเลย เห็นแบบนี้นะครับ ตัดมาเร็วแบบนี้ก็คือ ไปมาหลายรอบแล้วนะ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ ประมาณ สาม สี่ ห้ารอบเนี่ย ผมวนอยู่สองที่นะ ก็คือ ปลาเขียว กับปลาเหลืองนะครับ วนไปวนมาจนได้แต้มฤดูกาล ไม่ใช่แต้มฤดูกาลนี่ แต้มเสบียงถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เห็นไหม ก็ฆ่าซอมบี้หลายตัวอยู่นะ เฮ้ย แต้มฤดูกาลขึ้น เอ้ย ไม่ใช่แต้มฤดูกาลอีกแล้ว เสบียงครับขึ้นแล้ว มาลุ้นกันว่าเราจะได้ปืน ปืนอะไรสักอย่างไหมที่มันใช้นั่นเติมได้ครับ เพื่อจะเอาไปสู้กับบอสที่มันอยู่ใน เอ๊ะ ไม่ใช่บอสสิ ไอตัวจังเกิลสนอตอะครับ ที่อยู่ ในโกดังอะ มันต้องใช้ปืนเจาะเกราะ ไอปืนอันนี้มันเจาะเกราะไหมอะ ปืนที่มันใช้เติมเชื้อเพลิงข้างในอะครับ อธิบายหน่อยได้ไหม ถ้ามันเจาะเกราะได้เดี๋ยวผมเอาไปใช้สู้กับจังเกิลสนอตที่ ศูนย์ขนส่งเลยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกเราก็อยากให้ อ่าผู้ติดตามหลายๆคนนะครับ ได้เห็นผมไปโลดแล่นอยู่กับ อีกฝั่งคลองมั่งนะ แต่เราก็ยังต้องตามหารถ เอ ที วี กันต่อไปนะครับ ปืนอันเนี้ยทุกคน มัน มันเจาะเกราะไหม ถ้าเจาะเกราะผมจะได้เอาไปใช้ที่นู่นเลยนะครับ แล้วไอ้ ไอ้ที่มันเติมพลังงานผมเอาไป <laughs> ผมเอาไปเพาะไอ้สาหร่ายหลายอันอยู่นะ ไม่แน่ใจว่ามันเหลือไหมเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อน วิ่งเอาตัวเองให้รอด เราจับเขาไว้ในป่าอะไรเนี่ย วิ่งทำไมเราของดีๆทั้งนั้นเลย เนี่ยเห็นไหม โอ้โห บอด เอาไปให้ไอ้โจรได้นะครับ นักจู่โจมอะ อันนี้ฆ่าแล้วมันจะได้อะไรอะ ได้แต้มฤดูกาลเยอะขึ้นใช่ไหม ขอดูหน่อยซิว่าคิวเราได้เท่าไหร่นะครับ พันเอ้ยร้อยห้าสิบ <laughs> เหลืออีกตัวหนึ่ง เสบียงได้อะไรอะขอลุ้นหน่อยนะ เฮ้ย เอานี้ดีกว่าย่อยเอาไทเทเนียมนะครับ เพราะว่าคาร์บอนคอมโพสิตเนี่ยผมมีครบแล้วนะรถรถ เอ ที วี อะ แต่ไม่แน่ใจว่าจุดอื่นใช้หรือเปล่านะครับไม่ได้ไม่ได้สังเกตเลยอะ มา ไอเป๋อีกตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ยแต่ พอแขนอีกข้างมันพังนี่คือมันต่อยไม่แรงเลยนะ เหมือนเคยมีใครบอกผมไม่รู้ว่าพี่ตัดแขนมันก่อนมันจะได้โจมตีไม่แรงโอเคผมเข้าใจแล้วนะในคลิปนี้ ได้ชุดมาด้วยเดี๋ยวเอาชุดนี้ไปลง บังเกอร์บราโวครับ เออ กำลังคิดว่าผมไม่อัดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผมเล่นแบบทุลักทุเลแล้วโดนดูอีก <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับเป็นคลิปที่ตัดโดดไปโดดมานิดนึงนะพอดีเราเสียดายคลิปด้วยแล้วก็ มันต้องตัดข้ามช็อตหน่อยเพราะว่า ผมโดนปล้นสองรอบไงเออ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะกลับมาปกตินะไม่ตัดข้ามแล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม